นอนดี เดี๋ยวปิดไฟ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง โอ้ย คือมืดแท้ แล้วก็สระผมแล้ว มาสิมาร์คหน้า โอ้ย ฉีดวัคซีนนะพี่น้อง เจ็บแขนจนแบบว่า ย่อก็บ่ขึ้น
เจ๊เพิ่นสิมาร์คหน้าให้พี่น้อง
ยามัดผมเนี่ยของ
มัดไปยังที่ก็ได้อยู่ มาร์คหน้า เจ๊คือเก่าแล้วบัดนี้
เบิ่งบำรุงหน้าก่อน
เอาตัวนี้แหละ
มันก็อันเดียวกันเบิดบ่แม่นติ
บ่
คนละสี
มันก็บอกอยู่ว่าตัวใด ตัวนึงมันเช็ดให้หน้า
มาร์คหน้าจ้า มันไม่ได้หน้านะ
นี่มันสิลบรอยสิวบ่ สิวจุด รอยของจุดด่างดำ กินได้มะขามพี่น้อง
หน้าจะลองทายังบ่
ทาอะไร
ทายัง
บ่ หางจระเข้
ทา
ทาได้อยู่ อ่านมาแน่วิธีบอก นี่ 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 อย่าเถียง <laughs> อย่าเถียง
เคยมาปะ
อ่านก่อนเจ้า <laughs> อ่านซื่อเหรอ บ่เคยเชื่อ
โอ้ ปวดแขนพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่น
มัน
ปลูกมันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผมบ่แล้วเทื่อดอก
เป็นแบบใด
โอ้ย ข่อยคือดำแท้ เป็นยำกล้องหรือข่อยดำ
บ่ เจ้าดำอยู่จ้ะนะ
เจ้าคอมันขาว
ขาวแล้ว
ขาวบ่ได้
เขียว <laughs> ขาวแต่เขียวเนาะ โอ้เลย แนมไปข่อยคือดำแท้นี่ เป็นน้ำกล้องนี่แหละ
เป็นกล้องวะ
กล้อง นี่ ได้กระตุ้ยเลย เวลาหัวเห็นแต่เขียว <laughs> อ่ะ มันมีแผ่นเดียวบ่เนี่ย
แผ่นเดียว ถุงละแผ่น
ถุงละแผ่น เอาเลย ใส่คุ้มพันหมื่นเศร้า
30 นาทีเขาเอา
บ่นะ ให้มันถึกหน้าถึกตาแล้ว แม่นว่าตายดุ่ม
เป็นมาสก์หน้า เย็นปะ
เย็น เออ
มีแฮงอะ มันเย็น หน้าก็สินิ่มเลยแบบนี้ หน้าก็สินิ่มเป็นตาหอม
ตัวหัดปาก
แต่มาสก์หน้า
โอ้ยพี่น้อง มื้อนี้น้ำหนักสิใสขึ้น หน้าใสขึ้นเมื่อนี่แม่ดงรถ ลูกไผนะ
มาร์คหน้ามื้ออื่นสิไปตากแดด สิเป็นหยัง ใส่หมวก
ฮ้อนกระโดดลงแม่น้ำโขง
บางเนาะ
ฮ้อนกระโดดลงแม่น้ำโขงพี่น้องมื้อนี้
อยู่ริมคลอง จมูกติดปาก อย่าปาก
แต่ FC ที่ว่า สีพูดไม่เก่งว่ะ
อย่าปาก เสร็จ 30 นาทีค่ะละ เขาจะนอนหลับไปเลยนะ
30 นาที มันครึ่งชั่วโมงพุ้น แต่ก็มันเย็นมีแฮงอะได
เจ็บปะ
เย็น
อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์
เย็นพี่น้อง
เย็นใจ เย็นแบบใด
รู้สึกว่ามันแบบ ใจไป บ่จัก
คำบรรยาย หน้าเฮาก็สิมื่นสินิ่มเด้ พี่น้องจ๋า
กล่องสุ่ม
หน้านี่ เพิ่นของเพิ่นมาในกล่องสุ่ม ก็เลยต้องใช้ค่ะ
คุ้มพี่น้อง กล่องสุ่ม
แต่ว่านางนั่นเป็นคนบ่ค่อยใส่ครีมแฮงนะ บ่ค่อยใส่ครีม บ่ค่อยใส่เซรั่มอะไร ทาครีมทาผิวก็พอ หน้าบ่ใสก็ซ่างมัน แต่ว่าขอแค่อย่าเป็นสิว เวลาออกงานเราก็แต่งหน้าเอา
ข่อยตั้งหน้าใสได้สิว แต่มีแต่สิว
สิวหลาย
คนสิวหลายขึ้นมาของขาด สิวขึ้นเลย
เกี่ยวกับของขาด
โอ้โหเลย
น้ำบ่แตกบ่
อิหยังคือน้ำบ่แตก
โอ้ย เว้าคือบ่ฮู้ โอ้นี่ เออ อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ เดี๋ยวไอ้วันจันทร์เราสิก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง
แม่น วันจันทร์สิกลับบ้านมาปาเจ้พี่น้อง
สิฮ้องไห้คิดฮอด
น้ำตาที่ไหลย้อย ไม่นานก็คงหาย แต่ใจที่ฮักเจ้า
ไม่มีวันลืมได้ลง ให้อายกับเขา
เย็นพี่น้อง เย็นแบบมันรู้สึกว่าสึกเย็นเข้าข้างใน ที่ว่าแพ้ในบัดมื้อเช้ามาว่าจะอันให้หน้าสิวหน้าใสยังขึ้นบ่จัก
สิใส่บัดนี้บัดเดียวแท้
แค่สองอันก็ใสขึ้นแล้ว
มันนิ่ม มันเฮ็ดให้หน้านิ่ม โอ้ย บ่เว้ากับพี่น้องวันนี้ วันจันทร์เนี่ยบ่ซีก็จะกลับบ้าน แต่บ่แน่เพิ่นสิมาอีกบ่พี่น้องเอ้ย ก็รอลุ้นเอา วันนี้อาจจะกลับเลยก็ได้ เพราะว่า
ก็มาอยู่ ว่าซี่นะ ก็โดนๆ มาพ้อกันเทื่อหนึ่งโย สิลองมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้าน ว่าบรรยากาศอยู่บ้านเป็นจั่งใด เมือแต่ละเทื่อก็ยังบ่ได้เลาะทั่วมันจั่ง เมือแต่ละเทื่อก็
ใส่ความมานำอยู่
อยากมาก็มา
มันเพลย์สโตร์มันอยู่ไสนี่ฮะ เป็นจั่งซี้เหรอ เพลย์สโตร์นะ
ก็แม่น
นี่มันคือบ่เป็นเห็นแอปเห็นเอิบซะ
อันนี้นะ
อันนี้นะ Google
Google อันนี้นะ เจ้าสิเข้าเบิ่งวิชา
นะ เป็นอะไร
อะไรคือเย็น
เขาให้ล้างออกบ่
บ่
ที่ไร้ย่อย ไม่นานก็คงหมดหาย
สิเอารอให้เจม กลัวเจมี่
ฟันเยินๆ นี่บ่สลอกับจิมมี่เด้อ
ฮะ
ฟันเยินๆ นี่บ่สลอกับจิมมี่
เรื่องเสน่ห์ข่อยคือแข้ว
แข้วหนูเลยนะ เสน่ห์นะ อีหลีบ่
อ้าว เวลายิ้มนะมันนำหน้าแล้ว
เอาคืออะไร
อ้าว
โอ้ย
มันนำหน้าเลย คือแบบกลางค่ำกลางคืนกับหัวมันยิงแบบมันขาเป็นๆ แบบ
แม่เป็นตะแก้ว เป็นหลอกบนพุทธาเนี่ยเป็นตะแก้ว ยิ้มมาละแม่นแล้ว บ่าวสีโคตรโก้ เห็นแต่แข้ว ไปตังคอยไปจัดฟัน แม่จะมาบอก
สิแพง เราต้องเปิด ให้ตั้งค่า
บังคับไป
บ่ฮู้
มันจะใช้ Android
โอ้ Android ก็มีแต่เคยใช้แบบนี้ของข้อยก็คือคันมีก็มีโลด
Play Store เปิดมาแล้วก็ขึ้นไปบังคับไปเกอ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โตเปิดมาแล้วก็ขึ้นไปบังคับไปเกอะไร บันทึกเสียงได้ไหม
บ่ได้บันทึกเสียง ถ่ายคลิปลิ้นซื่อ
ถ่ายเฮ็ดหยัง ถ่ายส่งไปได้เบิ่ง
ส่งให้เบิ่ง นี่ซื่อ นี่
TikTok
บ่แล้ว
สิลง TikTok
บ่ มักหน้าลง TikTok เนาะโทษว่า
พรุ่งนี้ก็ปลูกมันอีกแล้ว เหนื่อยจังเลยพี่น้องเอ้ยก็ต้องสู้ต่อไป
เหนื่อย เหนื่อยก็ทนเพราะเจอ
เหลืออีกสองที่นะครับพี่น้อง
เหนื่อยก็ทนเพราะเกิดมาจน
เหลืออีก 3 ไร่แล้วก็อีก 3ไร่เป็น6ไร่ แล้วก็ฝนมารอบหน้านะก็สิปลูกหมักอึหมักถั่วหมักแตงหมักบวบหมักปลูกซุอย่าง คือปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยกินจนบ่ทัน
เออบัดยามมันเป็นแล้วค่อยสิมาเอา
สิเก็บไปฝากอยู่ดอก
เก็บมาฝากหน่อย ทางบ้านข้อยว่า
อันนี้มาดำนาซอย
ทางบ้านข้อยแม่ข้อยว่าหน่อไม้เป็นราคาแล้ววะ
บ่
แล้วซับอยู่กอในนาเนี่ยซับยอดหนึ่งได้20,000แล้ววะ
เอาบ่ก็บ่หาไปขายซะ
ยันเมื่อมันค้างคืนบ่แซ่บ
ก็จะว่าสิเมื่อมื้อได้สิเมื่อก็ไปหากับพี่แต่ไปหานำเจ้าก็มากิน หามื้อแล้วก็เมื่อตอนสวยๆเดี๋ยวไปหา8-9โมงก็กลับมาแล้ว
ซั่นก็ได้เมื่อสวย ประมาณนั้นแหละเมื่อสวยไปหาหน่อไม้บ่ เมื่อไปบ่เมื่อเช้าเมื่อสวยเติบเมื่อ
เอาพี่น้อง หน้าใสหรือยังคะ หน้าใสหน้าใสแต่เย็น ปิดไปได้เขียว
ฟันเหยิน จก จก ฉายาแขวจก
เอาเงิน แล้วก็เอาเงินออกก็เอาไปดัดฟันล็อตแรกก็ได้5,000เอง
มาเด็กนะ
ก็เดือนละพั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 น
ข้อยย้านเจ็บเวลาลกแขวข้อยลกแขวแม่งซื้อ จ่อยลง
ก็เจ็บหั้นแหล้ว
ลกแขวลกจักเล็มเอานี่ทั้งเทิงทั้งลุ่ม
กันเจ้าเอาลงก็ลกหลายเล่มนั่นแหละ
ป๊อดเป็นเดือนสิเซา เสียออกกูเก่า
ก็สิหัว เอาไปจัดโลด หน้าสิเปลี่ยน สิหล่อเก่า
เก่าอะ ต้องจัดแล้วพี่น้อง ต้องจัดแล้ววันนี้ 5,000
เปย์เขาเปย์จ่าย 5,000
เปย์มันบ่ได้ลบแข้ว มันแค่แบบจัดดึงเข้าอยู่ เพราะแข้วมันห่างซื่อๆเด้ ดึงเข้าซื่อๆ อันนี้แข้วจุก ได้แนวพ่อ
ฟันกระต่าย
ได้แนวพ่อ เอื้อยก็แบบข้อย เอื้อยก็
มีไผได้
แนวพ่อ บ่มีไผได้แม่ ไผก็ได้แต่แนวพ่อ เพราะว่าพ่อมันแฮงนะ
มันเชื่อแฮง
พ่อน้ำมันแฮง ขนาดลูกยังคือพ่อเพิ่นน่ะ
ตีงหลายมันหลายเลยซะวะ ซะวะ โอ้ พี่น้องคะ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บ่มีหยังเฮ็ด มื้อนี้ก็เจ็บแขนเบิดมื้อ ฉีดวัคซีนนะ ย่อขึ้นได้น้อยเดียวเนาะพี่น้อง เจ็บแฮง ย่อถอดเสื้อผ้าก็ยาก มันคือเจ็บเนาะ เจ้าไปฉีดเจ็บอยู่ ตอนนั้นฉีดซีโนฟาร์มคือเป็นหยัง มันฉีดไฟเซอร์คือเจ็บ
บ่ ซื่ออยู่ ข้อยฉีด
ซีโนฟาร์มซื่ออยู่
เพิ่น ว่าอันฉีดวัคซีนเนี่ย เพิ่นบ่ให้กินของเย็น ข้อยก็บ่ได้กินคารามแล้ว มันมาเฮือนไปกินเบียร์ <laughs> ป้าโต แม่ว่า
กิน
แม่ว่า ดีแล้วมึงบ่ตายแล้วว่ะ มาได้กินเบียร์ กินบ่ได้ดอก ดำ ดำตามน้ำหวานนี่
สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง